สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord Part ที่ 21 ครับ แหมก็ถือว่ามาไกลพอสมควรเลยนะ จากคลิปแรกที่ ลงไปเมื่อประมาณ 4 เดือนก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มี 21 ตอนแล้วนะ แล้วตอนนั้นเองก็ผมเนี่ยยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ด้วยนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ อ้าว เฮ้ยไอตัวแห่งโลกอนาคต ใส่เสียง RQ เข้าไปด้วย
へえ、すごい偶然ですね。
เป็นไง สั่งได้ดังใจนะครับ เหมือนกับสั่งตัวเองยังไงอย่างนั้น ก็อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละครับว่า Story Card ใหม่ๆเนี่ยมันชอบไม่มีข้อมูลเข้ามาด้วย ผมเนี่ยก็เลยต้องเลือกเอา Story Card มาแปลให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ครับ แล้วด้วยความที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยมันเป็น Story Card ที่เกี่ยวกับโลกวิญญาณใช่ไหม แล้วข้อมูลอันสุดท้ายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสามพี่น้อง Prism River ครับ ผมก็เลยเลือกเอา Story Card ที่มันเกี่ยวข้องกับสามพี่น้องนี่มา Story Card ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Poltergeist Sister Concert คอนเสิร์ตของพี่น้องวิญญาณหลอน แหมชื่อมันจะยาวเกินไปจนตั้งชื่อคลิปไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ย ก็เป็น story card ระดับ 5 ดาวนะครับ แล้วก็จะบวกในเรื่องของป้องกันหยางแล้วก็ป้องกันหยินนะ passive เนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับ ก็ เมื่อ spell card ถูกใช้งาน จะเพิ่มค่าความแม่นยำ 3 ขั้นเป็นเวลา 2 turn อันที่ 2 เนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน จะเพิ่มป้องกัน critical 2 ขั้นเป็นเวลา 2 turn แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน กระสุน Energy จากศัตรูเนี่ย จะลดลง 30%เป็นเวลา 3 turn มาเริ่มต้นกันด้วยที่ ข้อมูลที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ พี่น้อง Prism River เป็นวงดนตรีวิญญาณที่แสดงคอนเสิร์ตในงานต่างๆ เช่นปาร์ตี้โยไค พวกเธอมีความสามารถในการเล่นเพลงจากเครื่องดนตรี โดยไม่ต้องใช้มือ พี่สาวคนโตลูนาซ่า เธอเล่นไวโอลิน พี่คนรองเมแรง เธอเล่นทรัมเป็ต และน้องคนเล็กลิลิก้า เธอเล่นคีย์บอร์ด ก็เพิ่มเติมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าการฟังดนตรีจะทำให้รู้สึกสุนทรีก็ตาม แต่ถ้าไปได้ยินการเล่นดนตรีจากคนใดคนหนึ่งในสามพี่น้องนี่เนี่ย อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้นะครับ โดยเฉพาะกับลูนาซ่าและเมแรง ของลูนาซ่าเนี่ยคือถ้าฟังเพลงของนางมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการเศร้าหมอง ซึมเศร้า ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร ของเมแรงเนี่ยคือถ้าฟังเพลงของนางมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เต้นรำทำเพลงออกมา อย่างกระทันหัน จนพูดคุยกับคนอื่นแบบปกติไม่ได้ ส่วนลิลิก้าเนี่ยตามที่ผมเข้าใจคือ เพลงของนางเนี่ยมันน่าจะล้ำเกินไปมั้งครับ การฟังเพลงที่นางเล่นเนี่ย เลยไม่มีผลกระทบอะไร แต่ลิลิก้าเนี่ยดันเป็นพวกเจ้าเล่ห์แล้วก็ฉลาดเกมโกงเนี่ยสิ แหม่เห็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังทั้ง3คนนี้เนี่ยเล่นเพลงพร้อมกันมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเหมือนกับผลกระทบจากเพลงของทั้ง3คนเนี่ยมันจะขัดกันเอง แล้วก็เลยทำให้ไม่เกิดผลอะไรออกมานะ ข้อมูลที่2ครับ พี่น้องปริซึมริเวอร์ คือวิญญาณหลอน ลูนาซ่าเป็นหัวหน้าวง เมแลงเป็นคนที่ดังที่สุด และลิลิก้า เป็นคนที่สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลายอย่าง วงดนตรีนี้โด่งดังมากในเกนโซเคียว พวกเขาเลยมีแฟนคลับเป็นของตัวเองมากมาย ซึ่งเรื่องแฟนคลับเนี่ยก็สามารถสังเกตได้จากในหนังสือโทโฮกุมอนชิกิ ตรงส่วนรายงานการพบเห็นด้วยนะครับ ก็จะมีของลูนาซ่าที่มีคนใช้ชื่อว่าสมาชิกแฟนคลับหมายเลข5 พูดว่าต้องทำยังไงถึงจะเรียกวงดนตรี Prism River มาได้ แล้วก็จะมีของลิลิก้า โดยคนที่ใช้ชื่อว่าสมาชิกลิลิก้าแฟนคลับหมายเลข1 เขาเนี่ยได้ถามว่า ไม่จัดงานลิลิก้า solo live บ้างหรอ สงสัยคงจะชอบความเป็นเอกลักษณ์ของลิลิก้าหรือมั้งเนี่ย แล้วก็จริงๆมันจะมีในข้อมูลของเมแลงด้วยนะครับ คือมันจะมีพูดประมาณแบบว่า ถ้าไปหาเรื่องกับไอ้วงดนตรีนี้เนี่ยอาจจะจบไม่สวย แล้วก็ไม่ใช่แค่เพราะว่า ไอ้สามพี่น้องเนี่ยเป็นวิญญาณหลอนอย่างเดียว มันเป็นเพราะว่าแฟนคลับของนางเนี่ยมีเยอะด้วย อาจจะโดนแฟนคลับวงนี้เนี่ยกระทืบเอาได้ อันนี้ผมตีความมาอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอก ข้อมูลที่3ครับ มีหลายทฤษฎีที่เกี่ยวกับวิญญาณหลอน เหล่าบรรดาผู้รอบรู้เห็นตรงกันว่า วิญญาณหลอนนั้นคล้ายกับผี แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด มันยังคงเป็นข้อถกเถียงประเด็นร้อนด้วยมุมมองใหม่ๆที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะรู้กันได้เลยครับว่าในโทโฮเนี่ยมันมีการแบ่งแยกประเภทของพวกวิญญาณพวกสิ่งมีชีวิตที่แบบลึกลับมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ อย่างของวิญญาณเนี่ยถ้าเป็นวิญญาณธรรมดาก็จะใช้คำว่าโบเร ซึ่งเป็นรูปธรรมของคนตาย อารมณ์ก็แบบสมมุติว่าถ้าคุณปู่ของเราตายแล้วเราเห็นวิญญาณของคุณปู่เนี่ยวิญญาณของคุณปู่เนี่ยก็จะเรียกว่าโบเรน่าจะใช่นะ ส่วนผีเนี่ยก็จะใช้คำว่ายูเร ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เกิดจากวิญญาณของคนตายเสมอไป อาจจะเป็น ยูเรมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ และที่ต่างกันอย่างมากเนี่ยคือคนตายเพียงคนเดียวสามารถเป็นยูเรได้หลายดวง ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าคือยังไงนะครับ เลยไม่ขออธิบายเพิ่มเติมด้วยความคิดของตัวเองแล้วกัน ส่วนของพี่น้องปริซึมริเวอร์ที่เป็นวิญญาณหลอนเนี่ยจะใช้คำว่าโซเรครับ ซึ่งจริงๆมันไม่จัดว่าเป็นยูเรนะ และผมคิดว่าน่าจะเข้าใจความแตกต่างกันในข้อมูลถัดๆไป ข้อมูลที่ 4 ครับ ว่ากันว่าสมัยที่พี่น้องปริซึมริเวอร์ยังเป็นมนุษย์ ในตอนที่พวกเธอยังมีชีวิตอยู่ จริงๆแล้วพวกเธอเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด 4 คน ซึ่งอีกคนหนึ่งนั้นเป็นน้องเล็กสุด คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีครับ กับเลล่าปริซึมริเวอร์ ตัวละครที่ไม่มี art แบบ official ไอ้ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยมันเป็น fan art ครับ ใน Touhou LostWord เนี่ยก็จะมีบทพูดของลูนาซ่าที่เป็นเหมือน Easter egg เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับ
メルランとリリカはかけがえのない大切な妹よ。そして私の妹は、いえ、この話はまた改めて別の機会にゆっくりと。
คือลูนาซ่าเนี่ยจะพูดประมาณว่า เมแรงกับริลิก้าเนี่ยเป็นน้องสาวของนาง แล้วนางก็จะพูดแบบว่าจริงๆเนี่ยมีน้องเล็กสุดอีกคนนึงด้วย แต่นางเนี่ยก็เปลี่ยนใจแล้วก็บอกว่าเอาไว้เล่าคราวหลังดีกว่า แล้วก็มีน้ำตาซึมนิดๆด้วยนะ ซึ่งใครที่ไม่รู้จักกับเลล่าเนี่ย ก็ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากในไฟล์ TXT ของภาค 7 ต้องย้อนกลับไปในอดีตเมื่อนานแสนนานมาแล้ว ในสมัยนั้นเนี่ยมีขุนนางนามว่าเขาปริซึมริเวอร์ ท่านเขาผู้นี้เนี่ยมีลูกสาวอยู่ทั้งหมด 4 คน ซึ่งท่านเขาเนี่ยก็เอ็นดูเหล่าเด็กสาวเป็นอย่างมาก ทว่าเด็กสาวทั้ง 4 เนี่ยก็ต้องสูญเสียครอบครัวไปด้วยอุบัติเหตุที่น่าเศร้า เหล่าเด็กสาวไร้ญาติเนี่ยจึงต้องออกไปอยู่คนละทิศคนละทาง มีเพียงเลล่าน้องคนที่ 4 เท่านั้น ที่ไม่อาจตัดใจจากคฤหาสน์แห่งความทรงจำนี้ได้ เลล่าเนี่ยเลยใช้พลังของตนเอง สร้างวิญญาณหลอนที่มีรูปร่างเหมือนกับพี่สาวทั้ง 3 ขึ้นมา แล้วพวกเธอทั้งหมดก็หายไปพร้อมกับคฤหาสน์หลังนี้ กาลเวลาผ่านไปความตายของสี่สาวเนี่ยกลายเป็นอดีต แต่คฤหาสน์หลังนี้เนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่ในเกนโซเคียวในฐานะคฤหาสน์วิญญาณหลอน ซึ่งปัจจุบันสามพี่น้องวิญญาณหลอนก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้อย่างคลึกครื้น ตัวคฤหาสน์วิญญาณหลอนเนี่ยยังนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคฤหาสน์ปริซึมริเวอร์ด้วยนะครับ รูปลักษณ์ของมันเนี่ยเป็นคฤหาสน์ตะวันตกที่เหมือนซากปรักหักพัง และตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบสายหมอก แต่ห่างจากทะเลสาบสายหมอกเนี่ยมากกว่าคฤหาสน์มารแดง และต่อให้เราเข้าไปในคฤหาสน์ร้างหลังนี้เนี่ย ก็คงจะมองไม่เห็นสามพี่น้องนี่หรอกครับ จะได้ยินเนี่ยก็แค่เสียงซ้อมดนตรีที่ล่องลอยมาเท่านั้น แถมไม่มีข้อมูลด้วยนะครับว่าคฤหาสน์ปริซึมริเวอร์เนี่ยมาอยู่ในเกนโซเคียวได้อย่างไร แต่อาจจะวาร์ปเข้ามาด้วยพลังของเลล่าก็เป็นได้ มันก็จะโหดโพดปานสกาเลตวิทเอาโรดแล้วก็มาที่ข้อมูลสุดท้ายนะครับ มนุษย์ที่สร้างพวกเธอขึ้นมา คือคนที่ให้กำเนิดพวกเธอ แต่มนุษย์คนนั้นเนี่ยก็ได้หายไปคำพูดของท่านยมบาลผู้ตัดสินคนตาย ได้บอกกับพี่น้องปริซึมริเวอร์ไว้แบบนั้น เมื่อมนุษย์ผู้สร้างสามพี่น้องวิญญาณหลอนได้หายไป สามพี่น้องเนี่ยก็ควรจะหายไปด้วยครับ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเขาเนี่ยเลยยังคงอยู่ในเกนโซเคียว ข้อมูลที่5เนี่ยมันจะไปตรงกับบทพูดของท่านชิคิเอกิในโทโฮภาค9เนื้อเรื่องของลิลิก้าครับ คือท่านชิคิจะพูดว่าวิญญาณที่ปราศจากที่พึ่งพิงนั้นไม่เสถียรอย่างมาก การที่พวกเธอทำเหมือนกับว่าเครื่องดนตรีเป็นที่พึ่งพิงนั้น จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ผิด ที่พึ่งพิงของพวกเธอคือมนุษย์ที่ให้กำเนิดพวกเธอต่างหาก และมนุษย์คนนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่แล้ว ถ้าไม่อยากดับสูญแล้วก็ต้องทบทวนถึงเหตุผลในการคงอยู่ของตัวเองนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยเป็นคำแปลจากบล็อกของท่านSabreนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากไปอ่านเนื้อเรื่องของลิลิก้าในภาค9เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะ ส่วนที่ผมบอกว่าน่าจะเห็นความแตกต่างเนี่ย คืออย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าพวกยูเรเนี่ยจะเกิดจากคนตาย หรือไม่ก็อาจจะเป็นยูเรมาตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ได้นะ แต่วิญญาณหลอนอย่างพี่น้องปิซึมริเวอร์เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ไง คือผมเข้าใจว่าเลล่าเนี่ยนางน่าจะสร้างพี่น้องทั้ง3คนนี้ด้วยพลังของตัวเองตอนที่เลล่าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่นางจะหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็เอาจริงๆมันมี ตัวละครในโทโฮภาค3ที่ชื่อว่าคานะเอนาเบลา คานะเอนาเบลา นั่นแหละอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เอาเป็นว่าเรียกคานะแล้วกันนะ ตัวละครตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นวิญญาณหลอนหรือ poltergeist เหมือนกับ3พี่น้องปิซึมริเวอร์เหมือนกันครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนต้นแบบให้กับ3พี่น้องปิซึมริเวอร์ในโทโฮยุคปัจจุบันด้วย โอเคก็ artist ที่วาด story card ใบนี้เนี่ยมีชื่อว่าอาคิสึมิคามินะครับ อันนี้ก็พี่ใหญ่สุดนะครับลูนาซ่านะ แล้วก็ เมแรงนะครับ เอาจริงๆ ตอนผมรู้จัก3พี่น้องปิซึมริเวอร์ครั้งแรกเนี่ย ผมชอบเมแรงมากเลยนะ แต่พอมาเล่น Touhou LostWord เนี่ย ผมก็พูดว่าน่ารักแทบจะทุกคนน่ะแหละ แล้วก็ตรงกลางนี้เนี่ยเป็นลิลิก้านะครับ น้องเล็กสุดนะ อุ้ยเห็นต้นขานางด้วยโคตรดีเลยอะอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่เอาจริงๆเนี่ยผมชอบ เสียงไวโอลินนะ กับเสียงเปียโน แต่ว่าไอ้ที่ลิลิก้าเล่นมันคือคีย์บอร์ดนี่วะมันคล้ายกันไหมวะ โอเค คลิปในวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า story card ใบต่อไปเนี่ยเป็นใบไหนก็สามารถกดติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยทำคลิปใหม่มาแล้ว แล้วถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอ้โง่โตะนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย ไม่แน่ใจว่าเคยเอา ลูนาซ่ามาปิดคลิปอย่างนี้หรือเปล่านะ